สุดปังยิ่งใหญ่โฉมหน้าศิลปินเดี่ยวไทยคนแรก ขึ้น Coachella สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าฮอตและมาแรงมากๆสำหรับนักร้องแรปเปอร์สาวมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล ซึ่งตอนนี้ชื่อเสียงของเธอไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยเท่านั้น เพราะโด่งดังไปหลายประเทศทั่วโลก ล่าสุดมีรายงานว่ามิลลิกำลังจะได้ขึ้นโชว์เวทีระดับโลก เทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นอีกครั้งที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มิลลิจะได้ร่วมแสดงกับศิลปินเชื้อสายเอเชียที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่เคยร่วมโปรเจกต์ชื่อดังของค่ายอย่าง Head in the Clouds เช่น แจ็คสันหวัง สมาชิก ก็อต เซเว่น ซี แอล สมาชิก ทเวนตี้วัน ยูทาดา ฮิคารุ บริชเบน นิกกี้ บีบี วอร์เรนฮิล สำหรับมิลลิเป็นศิลปินเดี่ยวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเวที Coachella โดยเป็นศิลปินไทยคนที่สองต่อจากลิซ่าที่ขึ้นเวทีในฐานะศิลปินไทยคนแรก ในฐานะสมาชิกวง Blackpink โดย Blackpink เป็นเกิร์ลกรุ๊ป เคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้นเวทีนี้เช่นกันเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา